สวัสดีจ้าพี่น้อง เอฟ ซี ช่องชนัฐปภาฟาร์มทุกคนเลยนะจ้ะ มื้อนี้เราจะพาพี่น้องมาเบิ่งควายวัยสองเดือนกินนมจ้ะพี่น้อง ตามภาพเลยจ้ะพี่น้อง <laughs> บ่รู้จะบรรยายจั่งใด นี่ก็คือความ ความสุขของคนเลี้ยงควายจ้ะ ความสุขจริงๆของคนเลี้ยงควายคือการได้เห็นพัฒนาการที่มัน ที่มันมาดีคักน่ะพี่น้อง มันคือความสุข มันคือบ่รู้สิว่าจั่งใด มันคือกำไรแล้ว เพราะว่า มันบ่แม่นควายทุกตัวจะออกมาตามที่เราคาดไว้ทุกตัวจ้ะ ตัวนี้แม่เพิ่นชื่อแม่คำแพงเด้อจ้ะพี่น้อง แม่คำแพง แม่คำแพงค่าตัวหนึ่งล้านบาทที่เราซื้อเข้ามา ส่วนลูกเพิ่นชื่อน้องความสุขจ้ะพี่น้อง กะสร้างความสุขให้สมชื่อ น้องความสุขเป็นลูกสาวของพ่อภูเขาไฟกับแม่คำแพง เกิดวันที่สามสิบเมษายน สองห้าหกหก ตอนนี้ก็ได้ ณ วันนี้ก็ได้ อ่า สองเดือนกับสิบหกวันพี่น้อง เพิ่นสิสูงเกือบร้อยยี่สิบแล้วแหม ท้ายเพิ่นแหม ประมาณร้อยสิบกว่าแล้วแหมจ้ะ พี่น้องเทียบเบิ่งเอา แม่คำแพงน่ะสูงประมาณร้อยห้าสิบสองจ้ะ คือมันเกินบรรยายอีหลีจ้ะพี่น้อง เบิ่งเลยจะพาเบิ่งน้องความสุขแบบชัดๆจ้ะ พี่น้องเบิ่ง ควายสองเดือน สิบหกมื้อ สองเดือนครึ่ง เพิ่นมีหนังย่นคืองัวเลยจ้ะพี่น้อง เบิ่งท้าย แต่ว่าน้องความสุขจะออกมาทางพ่อแน่แล้วเด้อจ้ะ จะสังเกตว่าน้องความสุขจะบ่ได้เป็นสีดำ เป็นสีดำปึ๊ดคือแม่ ช่วงท้องช่วงนมเพิ่นก็เป็น เป็นสีขาว แล้วที่สำคัญพวงนมของน้องความสุขแหมจ้ะ พี่น้องเบิ่งพวงนมของน้องความสุข มันเป็นพวงนมแบบงัว งัวบราห์มันเลยแหมจ้ะ มันจะเป็นพวงใหญ่ๆ แล้วก็เสมอกัน กกหางใหญ่ จิมิจะเล็กจ้ะพี่น้อง ตรงตามตำราทุกอย่างเลย ลำตัวจะยาว พี่น้องเบิ่ง นี่ ตรงสะดือเพิ่นเป็นคืองัวเด้อจ้ะพี่น้อง บ่ได้เป็น บ่ได้เป็นสะดือจุ่นเด้อจ้ะ จะสังเกตว่าตั้งแต่นมมาจนถึงสะดือ มาจนถึงตรงเอิกบักพร้าวเพิ่น น่ะ พี่น้องเห็นบ่ มันจะเป็นหย่อนไหมจ้ะ มันจะเป็นหย่อนๆลงมา เนี่ย อันนี้คือพัฒนาการที่ว่า รู้สึกว่ามันจะมาดีคักเท่าที่เคยเห็นมาเลยจ้ะ เท่าที่เคยเห็นควายตัวหนึ่งมันพัฒนาการควายตัวหนึ่งมานี่ คิดว่าน้องความสุขนี่ถือว่ามาดีแบบคักเลย ตอนนี้เพิ่นกำลังกินนม พลังน้ำนมแม่คำแพงนะคะ ตอนนี้ถ้าผู้ใดอยากมาเบิ่งตัวแท้น้องความสุขก็มาได้เด้อจ้ะ อยู่ชนัฐปภาฟาร์ม ควายงามเมืองขอนแก่น เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์หกหนึ่ง เก้าเก้าแปด เก้าห้าเก้าสาม ผู้ใดมาบ่ถูกก็เปิด Google Maps จ้ะ แล้วก็พิมพ์คำว่าชนัฐปภาฟาร์มภาษาไทยได้เลย เดี๋ยวแบบ อ่า แผนที่ก็จะพามาฮอดหม้องเลย จะตั้งอยู่บ้านนาคำน้อย ตำบลวังหินลาด อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่นจ้ะ มาเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางก็ได้จ้ะ เพราะว่า ตัวนี้เราก็ได้มาแพง เราก็เลยบ่ บ่รู้ว่าจะเปิดราคาจั่งใดจ้ะ อยากเลี้ยงไว้เพื่อเบิ่งพัฒนาการไปเรื่อยเรื่อย จั่งใดก็ฝากติดตามพัฒนาการของน้องความสุขกับแม่คำแพงไว้แหน่เด้อจ้ะ ซั้นก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะจ้ะ สวัสดีจ้า